คุณผู้ชมครับ ที่สลักไดนะครับ ภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่อยู่หน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นภาพกิจกรรมของการเปิดงาน การลดการเผาตอซังนะครับ เปลี่ยนจากการเผาตอซังมาเป็นการปลูกปอเทือง เพื่อรักษาสภาพดินนะครับ เป็นงานกิจกรรมที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมี ในอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ คุณ
กร
รองรัตน์
มีความรู้สึกเกี่ยวกับ
นะครับ จงอุตสานะครับ
บำรุง
ในอำเภอเมืองสุรินทร์ร่วมเปิดงานครับหนึ่งตำบลหนึ่งการปลูกทุ่งปอเทือง
ดิน เป็นพิษ ที่ เกิดจาก
เพื่อ
การเผาตอ
ปรับปรุงสภาพดินนะฮะลดการเผา
สี่
ตอสั่งข้าว
ห้า
นะครับนะฮะก็เป็นกิจกรรมดีๆซึ่ง
เมื่อส่งผลให้
ในอำเภอก็ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ
กร ทำการ
ท่านปลัดนิรุตพฤกษ์มีนะครับปลัดอำเภอรับผิดชอบ ตำบลสลักไดท่านคงกิจย้ำศรีท้องถิ่นอำเภอ เมืองสุรินทร์ท่านผู้แทนเกษตร อำเภอส่วนราชการต่างๆท่านนายก สมุนแก้วเหลี่ยมนายกอบตสลักไดพร้อมทีม ผู้บริหารประธานสภาสอบตท่านกำนันสุทิศชยากำนันตำบลสลักไดพร้อม ผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรกำนันจิตอาสาและก็ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับที่เลื่อนเวลาท่านมาสัก สิบโมง สิบโมงครึ่งประมาณเนี้ยก็เนื่องจากวันนี้ก็มีเชิญมาสองแห่งเลยเมื่อกี้ทางท่านท้องถิ่นอำเภอก็ไปด้วยกันที่ ท่าสว่าง มีแทรกคิวพอตำบลหนึ่งทุ่งปอเทืองเนี่ยมันก็มีที่มาจาก
พอไป
สองเรื่องหลักๆเรื่องแรกเลยคือนโยบายรัฐบาลพวกเรารู้กันดีว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้มันเป็นปัญหาในระดับอาเซียนท่านนายกใช้คำว่าไม่ใช่เป็นวาระประเทศเป็นวาระอาเซียนที่จะให้ทุกภาคส่วนรณรงค์ในการลดค่าไฟป่าหมอกควันนะครับซึ่งผมก็เน้นย้ำในทุกเวทีว่า สุรินทร์เราไม่ใช่ เมืองหลวง ซึ่งจะมีควันจากรถยนต์เยอะที่เขาจะมี work from home ที่จะลดลดการใช้รถโดยให้นั่งรถไฟฟ้าไปทำงานหรือเน้นการทำงานอยู่บ้าน สุรินทร์เราไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรมที่มีนิคมอุตสาหกรรมเช่นพวกอมตะนครชลบุรีระยองหรือมาบตาพุดหรือ สมุทรปราการอะไรต่างๆที่จะมีควันเสียออกจากปล่องควันโรงงานนะครับของเราบริบทหลักๆที่มามีหมอกควันไฟป่ามันไม่ค่อยมีมันมีแต่ไอ้ควันซึ่งมาจากการเผานากับเผาอ้อยนะครับเพราะเราประกอบอาชีพหลักก็คือข้าวยางอ้อยมันเป็นหลักดังนั้นในการรณรงค์ก็อย่างที่บอกครับถือป้ายอย่างเดียวก็บอกมันจะ
จากแยกอำเภอจะไปบักใดก็จะมีแปลงอย่างสวยเลยจนมาถึงตอนผมเป็นนายอำเภอท่าตูมห้าปีกว่าเนี่ยเข้าปีที่สองท่านผู้ว่าไกรสอนมาพวกเราคงจำได้ท่านก็มา เน้นเป็นนโยบายที่สองคือคำว่าเมืองเกษตรอินทรีย์ก็คือไม่เผาตอสังก็มาไถกบตอสังแล้ว เพิ่มพลังด้วยพืชตระกูลถั่ว ก็คือที่ท่านเคยพูดว่าถั่วพ้าได้ไหมถั่วลิสงได้ไหมบอกได้ แต่มันไม่สวย ของหมู่บ้านช้างก็ได้ทำเป็นทุ่งปอเทืองสวยๆผมก็ได้ไปหาจุดตรงทางไปวังทะลุไปทำอยู่สองฝั่งให้กับให้เบ่งบานเป็นสองฝั่งของทุ่งปอเทืองก็ทำจุดเช็คอินก็ทำทำเรื่อยมาตอนผมเป็นนายอำเภอท่าตูมห้าปีกว่าผมทำทุกปีนะครับจนปีแรกเนี่ยทางอบตคืออบตกับเทศบาลอาจจะไม่ไม่ตั้งงบไว้
ภาพกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ก็คือ การ ปลูกพืชบำรุงดินฮะแล้วก็รณรงค์การไถกลบต่อฟางข้าว แทนการเผานะฮะหนึ่งตำบลหนึ่งทุ่งปอเทืองครับ เริ่มต้นที่ตำบลสลักไดของเราวันนี้ก็บรรยากาศที่ดีนะครับโดยมีท่าน ในอำเภอรองรัฐจงอุตสานะครับท่านก็ให้เกียรติ มาเปิดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในงานก็จะมีในส่วนของการปลูกพืชของพี่น้องชาว ตำบลสลักไดนะครับก็นำมามอบให้กับ ท่านรอง ท่านรองรัฐนะครับเรียกสั้นๆว่าท่านรองรัฐนะครับในอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับนะฮะ ก็ ท่านผู้นำชุมชนก็ นะฮะนำผ้ามาผูกให้ ในอำเภอนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับเข้ากับสีเสื้อนะครับ เน้นว่าใส่เสื้อสีเหลืองเพราะว่า ทุ่งปอเทืองเนี่ยเวลาให้ดอกก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งกับงานกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ในอำเภอร่วม วานปอเทืองด้วยนะครับนี่คือภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ เลยนำภาพนี้มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะถือว่าเป็นการ ช่วยกันนะแทนที่จะเผาทำลาย ตอสังซึ่งเป็นพืชที่ สามารถเป็นปุ๋ยบำรุงดินได้ดีนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเผาก็ไถกลบแบบนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ปอเทือง นะฮะมาปลูกปอเทืองฮะเชื่อจะบำรุงดิน นะครับก็ได้ประโยชน์อีกสองทางก็คือหนึ่ง สางข้าวจะได้ไม่ต้อง ถูกเผาทำลายเพราะว่ามีสารอาหารที่ดีหรือเป็นปุ๋ยที่ดีนะครับแล้วก็ปอเทืองก็สามารถที่จะบำรุงดินก่อนที่เราจะเพาะปลูกในปีต่อไปด้วยนะครับและนี่คือภาพกิจกรรมที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กับภาพกิจกรรมการปลูกปอเทืองหนึ่งตำบลหนึ่งทุ่งปอเทืองที่เกิดขึ้นที่ บ้านโคกกระชายนะครับตำบลสลักไดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับโดย ผู้ว่าท่านก็ส่งเสริมเต็มที่นะครับรอง รัฐท่านก็ส่งเสริมเต็มที่ก็ถือว่าเป็นภาพกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ครับนะครับก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามฝากกดให้กำลังใจกับทีมงานของเนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์ด้วยแล้วเรามีภาพกิจกรรมดีๆก็จะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันลำดับต่อไปขอบพระคุณครับ